สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ F10 ดีเซลนะฮะ คันนี้จัดชุดท่อนะเกือบ full เลยนะครับ คันนี้ก็มาจัดงานนะฮะปลายเริ่มจากปลายท่อเลยใช้เป็นออกคู่นะฮะ และมีเทคนิคการวางท่อเหมือน M5 ด้วยนะครับ ปลายใช้เป็นคาร์บอนนะครับโควิกนะครับ ขนาด 4 นิ้วเรียกว่าเต็มซุ้มกำลังดีเลยนะฮะ แล้วก็ ชุดท่อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะครับแหม ให้ดูสักก่อนนะครับ งานวายเป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้ท่อนกลางยังไม่ทำนะครับ แล้วก็อีกทีก็คือใส่downpipe ซิ่งครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงนะฮะว่าโหดแค่ไหนครับ สักครู่ โอ้โหแรงเลยอ่ะ เจอ EURO ARTS EXHAUST เข้าไป F10 คันนี้ไม่โคตรหล่อเลยนะครับ ว้า ช่างเหมาะเหม่งจริง โอ้โห เสียงทุ้มนะฮะ แนวเบนซินนะครับ คันนี้ทดสอบอัตราเร่งให้ดูคร่าวๆนะฮะ คันนี้เจ้าของทำชุดเกือบ full นะฮะทำชุดคอหน้าแล้วก็ทำชุดท้ายนะครับ ผสมผสานฟิวชั่นกันนะฮะ ก็เรียกว่าลงตัวนะครับผม อ๋ออัตราเร่งแรงเลยฮะ ดีเซลทางของเรานะฮะ เราจัดให้เสียงได้แบบโทนทุ้มนะฮะ ก็เรียกว่าวางหม้อกับเทคนิคการวางหม้อของเราทั้งโหด แล้วก็ช่วยอัตราเร่งให้ดี แล้วก็ช่วยให้เรื่องแบบ เสียงเนี่ยโทนทุ้มเหมือนเบนซินนะครับ จริงๆแล้วคันนี้จะไปจูนเป็น stage 2ทางร้านอาร์ทซิงก็รับเลยนะฮะ เพราะว่า ของเรารองรับอยู่แล้ว ตอนนี้ทางเราเป็นตัวแทน BMC นะครับ มีชุดโปรโมชั่นนะครับ อยากได้กรองแผ่นแล้วก็ทำท่อเนี่ย มาได้เลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกสักนิดนะฮะ แต่ไม่ไกลนะข้างหน้ารถมันติด โอ้โห เสียงโหดครับ จบครับ ทีเดียวเลย EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อใน BMW F10 Diesel ฮะ ทั้งท่อ ทั้งจูน ทั้งกรองแผ่นนะฮะ โช้ค หรือว่าเบรกอะไร หรือ body part ทักอาร์ทอซิ่งมาเลยครับ จบให้ทีเดียวขอบคุณครับ